สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวถ้ำทะลุมิติ เดินตามลงมาเลยนะคะ
เดินไปตามลูกศรนะครับ ทางขึ้นเขา
ทางขึ้นก็ไม่ได้ลำบากอะไรมาก ตามมาเลย
โอ้โห มีเชือกต้องดึงเชือกขึ้นไปด้วย
ตอนนั้นเป็นหาดทราย
เพิ่งเริ่มเลยนะ
อ๋อนี่เพิ่งเริ่มเหรอ
ใช่
ชันมากไหมคะ
ทันอยู่ฮะ ลองดูนะ <laughs> มันลื่นอ่ะ เพราะมันเป็นหินที่สไลด์ช่วงแรกยังไม่ยากแต่พอช่วงปลายยาก
ยังไม่ทันขึ้นเลยหอบซะแล้วเรา
จริงเหรอยากขนาดไหนอะ
ก็มันสไลด์นิดหน่อย จะจับเชือกแน่นๆ
อย่างนี้จะรอดไหม
<laughs> ไม่รู้
นี่มากี่คนนี่
มากันหลายคนครับลงกันแล้ว
เหรอ
ถ่ายรูปกันเสร็จ
ข้างบนสวยไหม
ข้างบนก็ได้ วิวแบบเห็นเป็นปากปล่องแล้วก็เห็นวิวนาเห็นอะไรเงี้ย
แค่นั้น
ใช่ใช่
คุ้มไหม
<laughs> ถามทุกคน
เอาตรงๆเลย
ก็โอเคนะ
คุ้มไหมกับการที่ต้องเดินขึ้นไป
ถ้าเหนื่อยมากก็ไม่คุ้มเอางี้ <laughs> มันแล้วแต่คนถ้าคนแบบเดินรู้สึกว่าไม่เหนื่อยมากก็คุ้ม ลองดูก่อนแล้วกัน
ขอบคุณมาก
ครับ
นี่ว่ะ
ถ้าดูแล้วมันไม่ไหวลื่นก็ไม่ต้องขึ้นอะไรเงี้ย
โอ้ไม่ไหวว่ะ
แกอะไรไม่ทันจะลองเลยไม่ไหวแล้ว
ลองดูก่อนลองดูก่อน
ใช่เพราะว่าดูจากตรงแรกก็โอเค
ช่วงแรกนี้ยังไม่ยากมาก
ฮะ นี่ไม่ยากแล้วเหรอ นี่ขนาดยังไม่ยาก
เพราะมันเป็นหินเห็นไหมที่บอกไง
ไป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 
ใช่แต่แล้วมันมีเชือกจับตลอด
<laughs>
ก็จับเชือกอะก็เดินตามเชือก เนี่ยมันจะลื่นเห็นป่ะ เองเดินเดินข้างหลัง ค่อยๆไปไม่ต้องรีบ
ลุย ลุยครับลุย ใครมาทำเชือกให้เรานี่
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะ ต้องขอบคุณ
เนี่ยเวลาลงอ่ะ มันลื่น
เหนื่อยก็พัก
อืม
ค่อยๆไปไม่ได้จับเวลา
มาทางซ้ายมาทางซ้าย มาทางซ้าย จะถึงแล้วเห็นไหมแค่นี้เองเห็นไหมงี้
ครับ
ไม่ไกลหรอก เพียงแต่มันทางมันชันนั่นเอง เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปเองสองคนก่อน
ไม่เอาพี่ว่านอันตราย
ถ่ายได้
นี่ไงถ้ำคูหาสวรรค์ถ้ำอะไรนะ
ทำทะลุมิติ
ทำทะลุมิติอะไรคูหาสวรรค์มีที่ไหนเอิงมั่วอีกแล้ว
ถ้ำทะลุมิติ
ทะลุมิติ
จะถึงแล้วใกล้นิดเดียว
ทำทะลุมิติ ไอ
เอา
้
หันมามีที่เอา เอิงเอามือเอามันนั่นลง
เอาหน้ากากออก
โอ้นี่ต้องน้ำหนักนะ ก็ไม่ถึงวันนั้นถ่ายดูจากรีวิวขึ้นถึงไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะนี่ขึ้นสบายมากเลยอ่ะ นี่พยายามไปตรงที่มันแน่นๆอ่ะ ใครมาทำให้นะ โอ้ยนิดเดียวถึงแล้วนี้อ่ะ นิดเองใจเย็น อีกนิดเดียว โอ้ลงน่ากลัวเนาะ มันจะข้างหลัง บอกแล้วเหมือนที่น้องเลย
<laughs>
ตรงนี้มันจะสูง อีกนิดเดียวงี้ สู้ๆมาทางขวา ถ้าขวาไม่ได้ก็ไปทางซ้าย อึ้งมาคอยดูอึ้งยิ้มด้วย พัก เหยียบพอ เหยียบเหยียบเหยียบให้มั่นก่อนแล้วค่อยจับ เหยียบก่อน ยิ้มบอกพอใจเย็นๆไม่ต้อง
เย้ได้แล้วก็ขึ้นมาถึงจนได้ ถ้ำเขาทะลุมิติ
หาเรื่องทำไม่เรื่องหาทำอะไรนะ
อย่าหาทำ
เสียป้าบอกสิ
นี่เราเอาหอบเหมือนกันเนาะ
โอ้โห สุดๆ
ดีนะมันสั้นๆมันไม่สูงมาก นี่ครับเขาถ้ำทะลุมิติ สวยไหมครับสวยมากเลย
ครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาปีนเขาทะลุมิติ ที่ถ้ำทะลุมิติซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่ยังมีผู้คนไม่ค่อยรู้จักกันมากนัก ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวลับเลยก็ว่าได้ ทางขึ้นเขาทะลุมิตินั้นตั้งอยู่บริเวณข้างๆแกรนด์แคนยอนราชบุรีนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี จากเชิงเขาถึงปากถ้ำระยะทางประมาณ200 เมตรเห็นจะได้นะครับ เป็นเส้นทางธรรมชาติมีต้นไม้น้อยใหญ่และสูงชัน บางช่วงมีเชือกให้ไต่ขึ้นไปนะครับ นักท่องเที่ยวต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินขึ้นเขาสักหน่อยนะครับ ไม่ควรใส่รองเท้าแตะหรือรองเท้าส้นสูง ควรใส่รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าหุ้มส้นนะครับถึงจะดีที่สุดนะครับ เพราะค่อนข้างลื่นและชันมากนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากจะแนะนำให้นักท่องเที่ยวขึ้นเขาทะลุมิติมาในช่วงบ่าย 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะครับ เพราะจะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน แสงพระอาทิตย์ยามอัสดงจะส่องแสงผ่านปากโถงถ้ำเข้ามาเป็นภาพที่งดงามตระการตาจริงๆนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับ การปีนเขาถ้ำทะลุมิติขึ้นมา ควรใส่รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าหุ้มส้น ไม่ควรใส่รองเท้าแตะหรือรองเท้าส้นสูง เพราะทางค่อนข้างชันมากและลื่นด้วยนะครับ เวลาปีนขึ้นมานะครับ ช่วงไหนที่ชันๆก็จะมีเชือกให้เราดึงตัวขึ้นมานะครับ และค่อยๆไต่ขึ้นมา ผมได้ถามชาวบ้านแถวนั้นว่าใครเป็นคนดูแลสถานที่แห่งนี้ ชาวบ้านบอกว่าเป็นของกรมป่าไม้ครับ ยังไม่มีใครมาดูแล และถามว่าเขาให้ใครมาเป็นคนทำเชือกให้เราปีนขึ้น เขาบอกว่าทางวัดครับ วัดแถวๆนั้นนะครับ มาทำเชือกไว้ให้เพื่อปีนขึ้น ก่อนหน้าที่เขาทะลุมิติแห่งนี้จะเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ก่อนหน้านั้น ทางวัดได้นำผู้ที่มาทำบุญกฐินทำบุญผ้าป่ากับทางวัด โดยที่ทางวัดได้หากิจกรรมให้กับผู้ทำบุญ มีกิจกรรมปีนเขาทะลุมิติแห่งนี้ เพื่อมาชื่นชมกับบรรยากาศของช่วงพระอาทิตย์ตกดิน ให้ได้ซึมซับกับความงามของธรรมชาติ และร่วมบันทึกภาพความงามของธรรมชาติที่แห่งนี้นะครับ เป็นที่ระลึก โดยเป็นกลุ่มแรก ๆ เลยนะครับ ที่ได้มาท่องเที่ยวที่ถ้ำทะลุมิติแห่งนี้ เมื่อปากต่อปากนะครับ พูดกันต่อๆมา เขาถ้ำทะลุมิติแห่งนี้จึงเริ่มที่จะมีชื่อเสียงมากขึ้น และล่าสุดนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.ได้ยกให้ถ้ำเขาทะลุมิติแห่งนี้ เป็นหนึ่งใน 25 สถานที่ท่องเที่ยวในโครงการ 25 Unseen New Series นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand เวอร์ชั่นใหม่นะครับ ที่เริ่มนำมาประชาสัมพันธ์ และโปรโมทให้เป็นจุดขายใหม่ และมุมมองใหม่ๆ ในด้านการท่องเที่ยวของไทยเลยทีเดียวนะครับ และในช่วงนี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมของสาย adventure สายลุยเป็นอย่างมาก ตอนปีนขึ้นมาอาจจะดูยากและเหนื่อยอยู่สักหน่อยนะครับ แต่เมื่อขึ้นมาถึงและสามารถพิชิตแลนด์มาร์คได้แล้ว เราจะพบกับภาพของเขาทะลุมิติที่มีลักษณะโดดเด่น โดยเฉพาะซุ้มประตูโค้งขนาดใหญ่ และเมื่อเรามองลงไปเบื้องล่าง เราก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ในมุมสูง และจะพบกับซุ้มประตูสองซุ้ม ซึ่งตัดกับสีของท้องฟ้าและลายล้อมไปด้วยทิวเขาอันเขียวขจีนะครับ หรือถ้าใครปีนขึ้นมาในช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะครับ เราก็จะได้เห็นความงดงามของพระอาทิตย์นะครับ ที่อยู่เบื้องหน้า สาดแสงสีส้มผ่านทะลุซุ้มประตูถ้ำเข้ามา รับรองเลยว่าท่านจะต้องบอกว่าคุ้มจริง ๆ นะครับ เห็นแล้วหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียว เพราะมันช่างเป็นภาพที่งดงามเกินคำบรรยายเลยล่ะครับ แต่ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าสวยและงดงามสักเพียงใดก็ตามนะครับยังไงก็สู้มาให้เห็นกับตาของท่านเองไม่ได้นะครับ ท่านใดอยากรู้ว่างดงามตระการตาสักเพียงใด ก็ต้องมาสัมผัสด้วยตาของท่านเองนะครับ เขาถ้ำทะลุมิติแห่งนี้นะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับขับรถไม่นาน รับรอง ท่านมาได้สัมผัสแล้วจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ และถัดจากเขาถ้ำทะลุมิติไปไม่ไกลนะครับเราก็จะได้พบกับแกรนด์แคนยอนราชบุรีนะครับ ที่นักท่องเที่ยวชอบมาปักหมุดเช็คอินและถ่ายภาพเก๋ๆชิคๆกันกับแอ่งน้ำสีมรกตนะครับ ที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาหินรูปทรงแปลกตานะครับ ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดมาที่เขาทะลุมิติก็อย่าลืมไปเที่ยวต่อที่แกรนด์แคนยอนราชบุรีด้วยนะครับเพราะอยู่ใกล้กันนิดเดียวเองครับ และถ้าเอ่ยถึงจังหวัดราชบุรี ทุกๆท่านก็มักจะนึกถึงโอ่งมังกรนะครับ แต่ราชบุรีไม่ได้มีดีแค่โอ่งมังกรนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวสาย adventure ที่รักการผจญภัยแนวธรรมชาติ เขาถ้ำทะลุมิตินะครับถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ของท่านได้มากที่สุดในขณะนี้นะครับ เขาถ้ำทะลุมิติอยู่ใกล้กรุงเทพแค่นิดเดียวเองครับใช้เวลาเดินทางเพียง2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ โดยท่านสามารถใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 3087 สายราชบุรีสวนผึ้งนะครับ ระยะทางประมาณ 20 กิโล เมื่อถึงบ้านบึงแล้วก็เลี้ยวขวามาทางถนนสายบ้านบึงบ้านพุแคนะครับ ระยะทางประมาณ 6 กิโลกว่าๆเมื่อถึงบ้านพุแคตรงมา 1 กิโลเมตร แล้วก็เลี้ยวขวามาอีก 1 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งถ้ำเขาทะลุมิติอยู่ทางขวามือของท่านนะครับ หากทุกๆท่าน ชื่นชอบในเนื้อหาสาระที่ทางช่องเปิดเบิ่งชาแนลของเราได้นำมาฝากในครั้งนี้นะครับ ก็ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ